ในวันๆผ่านไปไวเนาะ นี่ก็ กลางพรรษาแล้วเนี่ย เร็วฮะวันๆผ่านไปรวดเร็วเลย เราต้องไม่ประมาท นะมาสั่งสมบุญความดี สร้างบารมีอย่างที่เราทำเนี่ยแต่ว่ายอดเยี่ยมเลย หายากในโลกนะ คนในโลกหลายพันล้านคนเนี่ยมีโอกาสได้มาทำความดีต่อเนื่องอย่างพวกเราเนี่ยน้อย งั้นใครมีโอกาสก็ ตักตวงนะรีบมารีบขนรีบขวาย วันนี้ก็ มา ฟังเรื่องของ คำสอนพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญต่อฮะ หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญสอนอะไร ตอนที่17นะชื่อเรื่องหลักคือติลักขณาธิคาถา หรือที่ให้ชื่อพิเศษว่าหนทางหมดจดวิเศษฮะ ท่านเทศเมื่อ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2497 นะท่านก็บอกว่า ธรรมะบทนี้เนี่ยเป็นหนทางอันวิเศษหมดจด ทั้งแก่คฤหัสถ์ทั้งแก่บรรพชิต แต่ก็เทศในช่วงวันพระเนี่ย บอกหนทางหมดจดวิเศษ เนี่ยท่านยกเรื่องไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ก็3อย่างนะฮะว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย ว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวผู้ใดเห็นตามปัญญาย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ เป็นหนทางหมดจดวิเศษ ต้องเห็นด้วยปัญญาจริงๆนะ ส่วนปัญญาที่ว่าไว้จะเป็นยังไงก็ต้องฟังต่อไปฮะ ไม่ใช่แค่ปัญญาที่เราคิดๆนึกๆธรรมดาฮะ ว่าเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยเราก็ได้ยินได้ฟังมาเยอะเนี่ย แต่ทำไมไม่แจ้งสักทีหนึ่ง เพราะว่าสิ่งนี้มันเกิดจากการปฏิบัติจริงๆฮะ หนทางหมดจดวิเศษนี้เป็นหนทางที่เริ่มต้นจะตั้งถึงพระอรหันต์จะไปสู่มรรคผลนิพพานนะ จะทำได้ต้องใจหยุด นะแม่ท่านโยงเรื่องการปฏิบัติธรรมเสมอเลยฮะ ต้องใจหยุดนะหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์หยุดเข้ากลางของกลาง จนทั้งถึงกายธรรมอรหันต์เป็นพระอรหันต์ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีท่านบอกต่อนะฮะว่า หยุดคำเดียวเท่านี้แหละ ตั้งแต่ต้นจนพระอรหันต์ทีเดียว ถ้าไม่หยุดไม่ได้ ก็ไม่ถูกทางไปของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ถ้าหยุดได้ก็ถูกทางไปของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ หยุดนิ่งนี่แหละเป็นหนทางหมดจดวิเศษล่ะ นั่นหยุดคำเดียวไหมที่พระเดชพระหลวงพ่อธรรมชโยสอนพวกเรานะ คุณยายอาจารย์สอนพวกเรา เนี่ยก็มาจาก คำสอนหลวงปู่ คำสอนหลวงปู่ท่านก็มาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากการฝึกฝนจริงปฏิบัติจริง สรุปย่อๆง่ายๆหยุดเป็นตัวสำเร็จ และหยุดคำนี้คำเดียวไหมหลวงปู่บอกเลยว่า ตั้งแต่ต้นจนพระอรหันต์ทีเดียว คือตั้งแต่เราฟุ้งซ่านไปเรื่อยนั่งสมาธิฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องบ้านเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรไปเนี่ย ก็ฝึกหยุดไปเรื่อยๆหยุดนิ่งหยุดนิ่งหยุดนิ่งไปเรื่อย มันก็เบาบางลงฮะฟุ้งน้อยลงสงบมากขึ้น จนเขาถึงทำได้ เขาถึงทำตามลำดับจนถึงนู้นเลยฮะถึงพระนิพพานกายธรรมอรหันต์นู้นเลย หยุดอย่างเดียว ท่านพูดชัดนะ ถ้าหยุดไม่ได้ก็ไปทางของพระเจ้าพระอรหันต์ไม่ได้ ถ้าหยุดได้ก็ถูกทางของพระเจ้ากับพระอรหันต์ เพราะมันเส้นทางสายเดียวมันต้องหยุด นะหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายเราเนี่ย หลวงปู่ท่านก็เทศต่อ พระองค์ทรงรับสั่งทางมรรคผลว่าขันตีปรมังตโปติติขา ขันตีคือความอดทน ตีติขาคือความอดใจ หมายถึงอดจนทั้งใจหยุด พอใจหยุดจึงอด อดแล้วจึงหยุด หยุดนั่นแหละเป็นสำคัญ ยืนยันตามตำราว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นนอกจากใจหยุดนิ่งเป็นไม่มี เนี่ยหลวงปู่ท่านก็ยกบาลีต่อนะฮะว่า บรรดามนุษย์ทั้งหลายเหล่าใด มีปกติไปสู่ฝั่งคือนิพพาน ชนทั้งหลายเหล่านั้นน้อยนัก ชนส่วนนอกนี้เลาะอยู่ชายฝั่งคือโลกวัฏสงสาร ชนเหล่าใดประพฤติธรรมที่พระตถาคตกล่าวดีแล้วย่อม ถึงซึ่งฝั่งคือนิพพานได้ เป็นที่ตั้งล่วงเสียซึ่งวัฏฏะ เป็นที่ตั้งแห่งมัจจุอันบุคคลข้ามได้ยากยิ่งนัก บัณฑิตละธรรมอันดำเสียแล้ว ยังทำขาวให้เจริญขึ้นอาศัยนิพพานไม่มีอาลัย จากอาลัย ยินดีในนิพพานอันสงัด พึงละกามทั้งหลายเสีย ไม่มีกังวลแล้ว พึงปรารถนายินดีในนิพพานนั้น ท่านเก่งนะท่านยกบาลีเยอะแยะเลยนะแล้วก็มาแปลเนี่ยนี่คัดเฉพาะ ที่เป็นภาษาไทยไหมขณะภาษาไทยก็ยัง เรายังฟังยัง อย่างนี้เลยฮะ บัณฑิตควรชำระตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตทั้งหลาย จิตอันบัณฑิตทั้งหลายเหล่าใดอบรมดีแล้วในองค์เป็นเหตุแห่งตรัสรู้ บัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นไม่ถือมั่นยินดีแล้วในอันสละความยึดถือ บัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ไม่มีอาสวะ มีความโพลงดับสนิทในโลกด้วยประการฉะนี้ แล้วก็ขยายความง่ายๆว่าสังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ย ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้นะย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์นั่นแหละจะเป็นหนทางหมดจดวิเศษ แต่ถ้ายังไม่เบื่อหน่ายมันก็ยังไม่เจอหนทางที่จะหมดทุกข์นั้นยังไม่เจอหนทางหมดจดวิเศษเนี่ย ถ้าต้องตรองต้องพิจารณาให้ดีเลยว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวของเราเลยฮะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆชนเหล่านั้นจึงประพฤติธรรมที่พระตถาคตเจ้ากล่าวดีแล้ว ย่อมถึงพระนิพพาน ชนนอกนี้ไปในกิเลสวัฏกรรมวัฏวิบากวัฏวินว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร คือวัฏฏะก็สามอย่างนะ กิเลสกรรมวิบาก กิเลสวัฏฏะสงสารเนี่ยมันวนตลอดเลยวน พอมีกิเลสกิเลสคือโลภะโทสะโมหะก็ไปก่อกรรม ไปก่อกรรมก็เลยมีผลของกรรมก็คือวิบาก เลยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก วนเวียน มันต้องตัดวัฏฏะนี้ได้เลย ตัดก็คือต้องตัดกิเลส ถ้าตัดกิเลสได้ กรรมเรียกว่ากรรมที่เป็นบาปมันก็ไม่เกิด นะวิบากที่เป็นบาปก็ไม่เกิดหนทางที่จะทำให้เวียนว่ายตายเกิดก็หมดไป นะต้องตัดตรงนี้ทำอย่างนี้ให้ได้ ด้วยการทำใจหยุดนิ่งอย่างที่ท่านกล่าวไปแล้วนะ คือฟังโดยวิชาการก็ดูยากนะ ดูยากแต่ว่าโดยหลักการเรา เข้าใจเลยว่าก็ทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายนี่แหละ พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านกล่าวต่อว่า พระนิพพานไม่ใช่ของพอดีพอราย ไม่ใช่ของง่าย เพราะฉะนั้นทางไปนิพพาน ก็เป็นของไม่ใช่ง่าย เป็นของยากนัก ธรรมอันนี้ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้ว่าเป็นทางอันหมดจดวิเศษเมื่อเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวของสังขารทั้งหลาย นะคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้นะก็ยังไปติดในเรื่องต่างๆนะชนหรือบุคคลน้อยนักที่จะรู้หรือเข้าใจตรงนี้เนี่ย ว่าจะหมดทุกข์ได้ต้องไปสู่พระนิพพานนะเป้าหมายเราเนี่ย หลวงปู่ก็บอกนะแม้นิพพานไม่ใช่ ของพอดีพอลายมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะ ต้องตั้งใจที่จะไปฮะต้องมีเป้าหมายชีวิตต้องทุ่มเทในการสร้างความดีอย่างยิ่งยวดนะถึงจะไปได้ พอพูดถึงว่าสังขารใช่ไหมฮะ ว่าต้องเห็นสังขารเราว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัว อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย ขยายความนิดนึงว่า สังขารทั้งหลายเนี่ยอาศัยธาตุธรรม คือธาตุธรรมผลิตขึ้นมาเป็นสังขาร เหมือนแผ่นดินเป็นที่ตั้งของพวกต้นไม้พวกใบหญ้าต่างๆเมื่อมีแผ่นดินเกิดขึ้นมาก็เป็นที่ตั้งของเตนชาติพฤกษชาติ คือต้นไม้ใบหญ้าต่างๆย่อมปรากฏเกิดขึ้นฉันใด ธาตุธรรมที่มีขึ้นแล้วปรากฏขึ้นก็ ย่อมมีการปรากฏขึ้นเป็นขึ้นของสังขาร ถ้าว่าธาตุธรรมไม่มีแล้วสังขารก็ไม่มีเหมือนกัน สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นของดับได้เคลื่อนที่ไปได้ ส่วนธาตุธรรมนั้นไม่แปรตามใคร หลวงปู่ก็ขยายความต่อเรื่องธาตุธรรมนะฮะว่า ธาตุธรรมก็มีหลายนัยยะ ก็จะคล้ายกันก่อนที่เพิ่งเทศมา ว่า สังคตธาตุสังคตธรรม ธาตุธรรมที่มีปัจจัยปรุงแต่งยังเกลือกกลั้วด้วยราคะโทสะโมหะ อสังคตธาตุอสังคตธรรมก็คือ ธาตุธรรมที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง ปราศจากราคะโทสะโมหะแล้วเนี่ย หมายเอาพระนิพพานเลย เลยศัพท์หนึ่งคือวิราคะธาตุวิราคะธรรม คือการปราศจากราคะอันนี้ก็หมายถึงพระนิพพานเหมือนกันเนี่ย ทำไมเราฟังบ่อยๆเริ่มจะคุ้นหูบ้างนะเนาะจากตอนแรกไม่ค่อยคุ้นหูแล้วเริ่มฟังบ่อยๆเริ่มพอคุ้นกับศัพท์บ้างอาจจะได้ ติดหูติดขาติดแข้งติดใจไปบ้างนะฮะ พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็เทศต่อนะฮะ เราจะต้องเข้าไปถึงวิราคะธาตุวิราคะธรรมให้ได้ เกิดที่หมดกิเลสเลยนะ ถ้าเข้าไปถึงวิราคะธาตุวิราคะธรรมไม่ได้ ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ไม่มีจบสิ้น เหตุนี้ต้องตั้งใจให้แน่แน่ว ต้องทำใจให้หยุด ตั้งใจให้หยุดมุ่งที่จะไปพระนิพพานทีเดียวเพราะน้อยตัวนักที่จะตั้งใจไปสู่ฝั่งพระนิพพาน มากตัวนักที่จะมุ่งไปสู่โลก ท่านก็บอกเป้าหมายแล้วนะว่าเราต้องไปถึงวิราคะธาตุวิราคะธรรมคือฝั่งพระนิพพานเนี่ยให้ได้ จะไปได้ก็ต้องแน่วแน่ไม่ใช่เลาะแหละเลาะแหละไปไม่ได้ เดี๋ยวตั้งใจวันนี้จะไปพระนิพพานพรุ่งนี้ไม่เอาแล้ว ปีนี้ตั้งใจปฏิบัติธรรมปีหน้าไม่เอาละ นะปีนี้รักษาศีลนะปีหน้าไม่ทำละเนี่ยเลาะแหละไม่ได้ มันต้องใจแน่วแน่ฮะ ใจแน่วแน่ไม่พอต้องทำใจหยุดอีกใช่ไหม ใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่7มุ่งไปพระนิพพานทีเดียว เพราะน้อยคนนักที่จะมุ่งไป เนี่ยมากคนที่จะมุ่งไปสู่ในโลกบนเวในวัฏสงสารเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้ที่จะไปสู่วิราคะธาตุวิราคะธรรมต้องประกอบตามธรรมที่พระตถาคตกล่าวไว้ดีแล้ว ธรรมที่พระตถาคตกล่าวไว้ดีแล้วคืออะไร หลวงปู่ท่านก็เทศต่อขยายความต่อเนี่ย ท่านก็กล่าวว่า ธรรมที่พระตถาคตเจ้ากล่าวดีแล้วนั้นนะไม่ใช่ทางอื่น ทางมรรคผลนี่เอง การทำใจให้หยุดนั่นแหละเป็นตัวมรรคผลทีเดียว พอใจหยุดก็เป็นตัวมรรค ก็จะมีผลต่อไป เมื่อใจหยุดเป็นตัวมรรคแน่นอนแล้ว มรรคผลเกิดเป็นลำดับไป พอใจหยุดก็ได้ชื่อว่าเริ่มต้น โลกิยมรรคมรรคผลนี่แหละเป็นธรรมที่พระตถาคตเจ้าตรัสดีแล้ว ต้องเอาใจหยุดถ้าใจหยุดไม่ได้เข้าทางมรรคผลนิพพานไม่ได้ เมื่อไปทางมรรคผลไม่ได้ผลก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็มันเนื่องกันนะมรรคกับผลเช่นโสดาปัตติมรรคใช่ไหมก่อนก็ต้องถึงตรงนี้ก่อนถึงจะเกิดโสดาปัตติผล เกิดขึ้นมาเนี่ย จะอรหัตผลเกิดขึ้นก็ต้องอรหัตมรรคเกิดขึ้นก่อนเนี่ย มรรคกับผลเป็นของเนื่องกันแต่ต้องถึงมรรคก่อนเนี่ย เริ่มต้นก็เป็นโลกียะ นะพอถึงที่สุดก็เป็นโลกุตระไปเนี่ย หลวงปู่ท่านก็ เล่าเรื่องมรรคผลต่อฮะ พอพูดถึงเรื่องมรรคผล ก็เล่าว่าเนี่ยเมื่อวานนี้ บวชสามเณรองค์หนึ่ง คือหลวงปู่ท่านก็เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วย เป็นพระอุปัชฌาย์ก็สามารถบวชพระบวชสามเณรได้ ถูกต้องตามธรรมวินัยและถูกต้องตามหลักของการคณะสงฆ์เนี่ย ก็เล่าว่าเมื่อวานเนี่ยท่านก็บวชสามเณร รูปหนึ่งเนี่ย แต่ความที่ท่านเป็น นักวิปัสสนาจารย์แล้วก็เป็นนักเผยแผ่อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ ขณะบวชไปอ่ะตอนนี้ทำพิธีธรรมดาเนี่ย ท่านก็สอนให้เณรทำสมาธิด้วย เณรบวชใหม่นาคตอนก่อนจะเป็นเณรก็เรียกว่านาค ก่อนเป็นพระก็เรียกว่าเณรใช่ไหมตามลำดับนะเป็นนาคเป็นเณรถ้าบวชพระก็มาเป็นพระถัดไปเนี่ยถ้าเริ่มต้นก็เรียกว่านาค นาคนี่ก็ไม่ใช่พญานาคนะ แต่ก็มีตำนานเล่ามาใช่ไหมฮะว่าพญานาคอยากมาบวชใช่ไหมแล้วบวชไม่ได้ก็เลย บอกว่าอย่างนั้นก็ให้ตั้งชื่อนาคก็แล้วกันใครจะมาบวช ชื่อนาคก็เลยเรียกคนบวชว่านาค เข้ามาเรื่องหลวงปู่ต่อฮะ บวชเณรเนี่ยความที่ท่านรักการปฏิบัติธรรมแล้วก็เพียรสอนในการปฏิบัติธรรมก็สอนเณรด้วยนะ ตอนนี้เณรหรือนาคเนี่ยที่กำลังเริ่มต้น จะเป็นสามเณรนะ ก็ยังไม่เคยเห็นดวงแก้วเห็นพระอะไรพวกนี้หมดแหละไม่เคยนะ หลวงปู่ท่านเก่งมากนะ เราจะอัศจรรย์ว่าท่านทำตามโบราณอาจารย์แล้วแต่ตั้งถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะ ท่านก็ บอกว่าให้นึกถึงปอยผม ปอยผมที่โกน ก่อนจะบวชก็ต้องโกนผมก่อนใช่ไหมฮะ นึกถึงปอยผมนึกถึงผมอะเส้นผมอะ นึกถึงปอยผม ให้นึกถึงได้ไหม นึกน้อมมาไว้เข้าปากช่องจมูกขวาอะไรก็ว่าไปตามการปฏิบัติของท่านเนี่ยนะ ว่าที่ศูนย์กลางกายเนี่ย ถ้าถามเณรนะนึกได้ไหมนึกถึงปอยผมอะนึกถึงเส้นผมอะได้ไหม เส้นผมอะ นึกได้ไหมเนี่ยหวีผมประจำอะ นึกถึงเส้นผมได้ไหมฮะ ลองนึกดูนะ แต่ว่าในกลางตัวเนี่ย หลวงปู่ก็ถามว่า แล้ว โคนอยู่ไหนปลายอยู่ไหน เพราะว่ามันมีการโกนมีการตัดใช่ไหมฮะ โคนผมอะ โคนอยู่ไหนปลายอยู่ไหน นาคก็บอกว่าโคนไปทางตะวันออกปลายไปทางตะวันตก นะเห็น แล้วก็บอกว่ามันคู้กลาง คือเส้นผมที่เห็นเนี่ยคู้ตรงกลางด้วยคือไม่ใช่ว่าตรงๆ คือเส้นผมที่เห็นนะ คู้ตรงกลาง นะโคนไปตอนออกปลายไปทางตะวันตก แต่ว่าใจจดไว้ตรงกลางนั่นแหละ ตรงกลางนะจดไปฮะ เอาใจหยุดนิ่งตรงกลางโค้งนั่นแหละเพราะว่าเส้นผมเส้นนี้มันโค้งอะนะหยุดนิ่งไปเรื่อยๆเลยดูทางกลางโค้งไปเรื่อยๆนิ่งก็ดูไปเรื่อยนะดู หยุดนิ่งเรื่อยไปขณะพนมมือ นั่งคุกเข่าพนมมืออยู่นะขณะที่เตรียมตัวจะบวชอะ หลวงปู่ถามต่อว่าแล้วเป็นไงต่อ บอกเส้นผมมันแปลสีไปสีมันเปลี่ยนไปฮะ จากเส้นผมสีดำๆจะเปลี่ยนเป็นสีขาวๆใสๆเส้นผมเริ่มเปลี่ยนแล้ว ขาวใส ก็หยุดไปฮะหมดหยุดต่อไป นิ่งต่อไปฮะ พอหยุดไปเรื่อยนิ่งไปเรื่อย เส้นผมที่ใสๆเปลี่ยนไปแล้วนาคบอกฮะ กลายเป็นดวงใส ก็แปลกเริ่มต้นเนี่ย เป็นเส้นผมตอนนี้เป็นดวงใสแล้ว บอกเท่าหัวแม่มือ ดวงใสนี่เท่าหัวแม่มือของนาคเนี่ย หลวงปู่บอกให้หยุดต่อไป นะหยุดต่อไปนิ่งต่อไป เนี่ยหยุดนิ่งไปเรื่อยๆเลยหยุดนิ่งไปเรื่อยๆกลางของกลาง นาคก็บอกเลยพอหยุดไปเรื่อยๆนิ่งไปเรื่อยดวงใสๆที่เท่าหัวแม่มือของนาคท่านนี้นะ หลุดเข้าไปข้างในอีกแล้ว เห็นดวงใหม่ กลายเป็นดวงปฐมมรรค กลมใสบริสุทธิ์เลยเป็นดวงปฐมมรรค หลวงปู่ว่าให้ใจหยุดต่อไปฮะนิ่งต่อไปมองกลางต่อไป มองกลางตรงนั้นต่อไปซิเป็นยังไง กลางปฐมมรรคเนี่ย นางก็เห็นต่อเห็นอีกดวงหนึ่งแล้ว หลวงปู่รู้เรียกว่าดวงศีลเนี่ย ก็หยุดต่อไปเรื่อยๆนาคก็เห็นตามลำดับนะ ดวงศีลดวงสมาธิดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ หลวงปู่สอนให้หยุดต่อไปดูกลางต่อไป กลางดวงเจ้านาคดูกลางต่อไป นางเด็กก็ innocent นะ จิตดีนิ่งเลยนะ นิ่งเห็นต่อไปบอกเห็นตัวเอง เห็นตัวเอง นั่นเห็นกายมนุษย์ละเอียดแล้ว หลวงปู่ก็สอนหยุดต่อไปนิ่งในกลางกลางตัวเอง กลางตัวเองข้างในอะ นาคนิ่งต่อไปเรื่อยๆเลย ก็เข้าถึงกายทิพย์ ตามลำดับนะ กายทิพย์ละเอียดกายรูปภพกายรูปภพละเอียดกายอรูปภพกายอรูปภพละเอียด กายธรรมโคตภู กายธรรมโคตภูละเอียด กายธรรมโสดากายธรรมโสดาละเอียดกายธรรมสกิทาคาสกิทาคาละเอียดกายธรรมอนาคากายธรรมอนาคาละเอียดกายธรรมอรหัตกายธรรมอรหัตละเอียด18กาย ในช่วงบวชนั่นเองนะ ทะลุ18กายเลย นะท่านบอกเลย นี่วานนี้ ได้สอนเจ้านาคให้ถึงนี้ คือถึง18กายนะ พอบวชเณรเสร็จแล้วไปตามญาติ ไปนิพพานก็ได้ไปโลกันก็ได้ พวกพ้องไปตายอยู่ที่ไหนไปตามเอามารับส่วนบุญเสียด้วย ตากับยายทั้งสองคนไปตามมาและเห็น ฝ่ายพระบวชใหม่ก็เห็นด้วยนี่ทางพุทธศาสนา ความจริงเป็นอย่างนี้ นี่แหละ หนทางหมดจดวิเศษ คือท่านสอนสามเณร ท่านเนี่ยที่บวชเป็นนาคนะฮะ ต่อมา เข้าถึง18กายเลย18กายได้เสร็จท่านก็รู้ว่าโอ้ไม่ธรรมดาก็สอนต่อฮะ ก็สอนต่อปุ๊บทำวิชาได้เนี่ย ไปนิพพานได้ ไปโลกันได้เนี่ยวิชาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่ธรรมดาไหม ได้เลยนะไปตามญาติมาอีกมารับบุญนะญาติของท่านเนี่ยนะมารับบุญ ตากับยายอยู่ตรงไหนตามมาเลย เห็นเลยว่าตายายเป็นยังไง ละโลกไปแล้วเป็นยังไงบ้าง หน้าตาบุคลิกเป็นยังไง สื่อสารกันได้ นี่แหละวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้เลยฮะ ไม่มีการพลัดพรากกันเลยฮะ เจอกันได้ แน่มากเลยฮะ หมดจดวิเศษกว้างขวางนัก ได้แก่ทางปฐมมรรค มรรคจิตมรรคปัญญาโคตโพโสดาสกิทาคานาคาอรหัตทางมรรคทางผลทางศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะทางอื่นไม่มี ที่เข้าไปทางนี้เพราะเห็นสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัว ก็ตกอกตกใจ หาหนทางไปนี้ ถูกมรรคผลนิพพานทีเดียว คือพอรู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็เป็นไงฮะ ก็ตกตกใจทีเดียวนะรู้ว่าโอ้โห สังขารทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงที่เราไปยึดไปติดเกาะนี่มาตลอดชีวิตมาหลายภพหลายชาติเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่ของแท้เนี่ย มันของปลอมเนี่ย มันของหลอกลวงเนี่ยเฮ้ยเราทำไมไปติดได้ ติดในรูปติดในรสในกลิ่นในเสียงสัมผัสทำอารมณ์ต่างๆเนี่ย ทำไมเราไปติดตรงนี้เนี่ยพอรู้แบบนี้ตกใจเลยว่าเฮ้ยเราไปหลงนี้เสียเวลาตั้งนาน ทำไมไม่เอาทางมรรคผล ที่เป็นทางหลุดพ้นน่ะ หลวงปู่ท่านชี้เลยนะ ชี้ให้แจ่มชัดเลย เรื่องนี้ไม่ธรรมดาเลย นะข้อคิดเรื่องนี้ก็หลายอย่าง นะจากกันนี้เนี่ยเช่นหนึ่งสังขารทั้งปวง ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเนี่ย ถ้าเรายังเห็นตรงกันข้ามก็ยากจะไปไหน ก็วนเวียนในวัฏสงสารต่อไป ต้องเห็นตามนี้เลยว่าสังขารทั้งปวงเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัว ถึงจะหลุดจะพ้นได้ ต้องรู้แบบนี้ต้องคิดแบบนี้ตรองแบบนี้ถ้าหลงอยู่มันก็ไม่ไปไหน ก็หลงอยู่ในโลกอยู่ในวัฏสงสารอยู่ในกามภพรูปภพอรูปภพต่อไปเนี่ย มันก็วนเวียนในวัฏสงสารอันเป็นบ่อแห่งทุกข์ สองก็ต้องเบื่อหน่ายในทุกข์นั้น คือรู้ก่อนว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัว บางคนยังไม่รับเลยอ่ะยังว่าเที่ยงอีกอ่ะ ว่าตัวเรา ยังสวยเช้งกระเดะอยู่40ยังแจ๋ว30ยังแจ่ม60ยังยอด70ยังไหวอยู่ พะเงิบพะงาบ จะตายวันตายพรุ่งอยู่นะบางคน90ยังไม่เจียม body เลยนะอย่าบอกฉันยังแข็งแรงมาวัดไม่ไป ทำไมเนี่ยฉันยังแข็งแรงอยู่ยังมีความสุขอยู่เนี่ยไปวัดทำไมเสียเวลา เห็นไหมยังติดเลยยังคิดเลยสังขารทั้งหลายทั้งปวงบอกไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนก็ยังรับไม่ได้เลย ก็ยังติดอยู่ นั่นข้อสองต้องเบื่อหน่ายในทุกข์ เบื่อหน่ายในสังขารเห็นสังขารว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวจริงๆมันเป็นทุกข์จริงๆมันจึงหาทางแก้ไขไง ถ้าไม่ยอมรับมันไม่หาทางแก้ หาทางแก้ปุ๊บทำไงหลวงปู่บอกแล้วต้องทำใจหยุดนิ่งต้องฝึกสมาธิ ทำกรรมฐาน นะเข้าถึงธรรมกายในตัวให้ได้เลย ทำใจหยุดนิ่งนั่นแหละจึงจะดับได้ ดับความทุกข์เราไปเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวนะ ข้อสามธรรมะเนี่ย เป็นสิ่งที่เหนือทุกสิ่งเลย เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้น่าพิสูจน์อย่างเจ้านาคเมื่อกี้นะ ช่วงบวชเท่านั้นเองเข้าถึง18กายได้เลย ช่วงสั้นๆเท่านั้นแหละเข้าถึง18กายได้ต่อมาทำวิชาได้ต่างหากนะเพราะฉะนั้น เรานั่งอย่างนี้โอ้โหสบายเบ๋อเลย เรานั่งนานกว่าเนาะ นั่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆโอ้ยทุกรอบทุกรอบเลยนะเข้าถึงธรรมสบาย